ทุกคน ป่าที่เมืองนอกกับป่าที่เมืองไทยไม่เหมือนกัน นะคะ อันนี้เป็นป่ายูคานะคะ ป่ายูคาลิปตัส มันไม่ใช่ป่าสนเด้อทุกคนมันเป็นป่าสนคือยังเมืองนอกนะ อันนี้เป็นป่ายูคาลิปตัสซึ่ง เขาปลูกแล้วประมาณสองสามปีสี่ห้าปีนะคะต้นใหญ่พอสมควร เขาก็จะตัด นะบัดนี้หญ้าแบบนี้เป็นหญ้าเป็นวัชพืชนะที่เกิดมาเนี่ย เรามีงัวมีควายเขาก็สามารถมาเกี่ยวหรือว่ามาตัดไปให้งัวให้ควายกินได้นะคะอันนี้เนาะเป็นหญ้าเขาเอิ้นหญ้าอย่างบุแซบเนี่ยงัวมากินควายมากินทุกคน บัดนี้อ่า เห็ดนะคะที่มันเกิดขึ้นตามป่านี่แม่นบ่ เห็ดที่มันเกิดขึ้นตามป่ายูคานี่ มันก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะมีรสขมนะคะมันไม่หวาน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ป่าทั้งจังหวัดอื่นนะคะเขาจะมีเห็ดผึ้งหวาน ลักษณะแบบเดียวกันเลยกับเห็ดผึ้งหวานทั้งประเทศนอกนะคะเกิดอยู่ตามป่ายูคา อยู่ทั้งจังหวัดใดเนาะเขาเจ้าลงมาอยู่ เขาเจ้าลงมาลงลงในเฟซให้ให้กันเบิ่งอยู่ว่า อ่าไม่น่าเชื่อไม่น่าเป็นไปได้อย่างประมาณนี้ก็อาจจะ อาจจะมีเชื้อ ของเห็ดหวานเนาะเห็ดผึ้งหวานเอามา เอามาพอเอามาไอ้โรยแล้วมันก็เกิดอย่างประมาณนี้บ่ แล้วมันก็เลยแบบว่า เกิดขึ้นตามป่ายูคาแม่ทุกคน เป็นเห็ดผึ้งหวานคือกันกับเห็ดผึ้งหวานประเทศนอกเลยนะคะอันนี้เยบนมายาง ยางเลาะเบิง สำรวจป่าสำรวจดูว่ามันมันมีเห็ดยูคาขึ้นไหมอย่างประมาณเนี่ยแต่ไม่มีนะคะทุกคน มันก็ชุ่มอยู่ ชุ่มชื่นอยู่แต่ว่าฝนฝนมันเพิ่งจะตกไง ฝนเพิ่งจะตกมาเพิ่งไม่กี่ไม่กี่รอบ ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยคาดว่าจะขึ้นนะคะ ขึ้นมันจะมีเห็ดทั้งเห็ดปวก เห็ดปวกก็คือเห็ดโคนนั่นแหละเนาะ เห็ดปวกก็คือเห็ดโคนทั้งเห็ดปวกเห็ด ผึ่งขมเห็ด อ่า แล้วก็เห็ดนี่ยังก็เห็ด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 ยูคาขาว นะคะเห็ดยูคาขาวนี่ลักษณะมันจะเป็นเหมือน มันจะเป็นเหมือนเห็ดเอ่อ เห็ด ละโงกหรือว่าเห็ดเฟือง เห็ดฟางนั่นแหละทุกคน ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า ตอนนี้ฝนมันเพิ่งจะตกเนาะเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังเชื้อมันยัง เสื้อเสื้อเสื้อของใบไม้เนี่ย มันยังบ่ขึ้น คน มันยังบ่ขึ้น พุ่นเสียงพากันตัดหญ้าที่พุ่นเราเราซ้ำบ่น้ำมือนี่นะ รถยางแตก รถรถอีแตนยางแตกทุกคน ก็ต้องโทรให้สร้างเขาเอา เอาไอ้ล้อมาเปลี่ยนให้ มาถอดล้อไปซ่อมไปปะอีหยังประมาณเนี่ย เดี๋ยวมันก็ย่างเลาะให้บนบ่ได้เกี่ยว เดี๋ยวยังไปซอยเขา เขาบอกให้ยายบนมาสเว มาสเวมาสำรวจเบิ่งว่า ตรงไหนมันมีเห็ดออกบ่ หรือว่าต้นบักม่วงต้น ต้นอันนั้นอันนี้มันมี มันมี มะฮางมะแดงบ่อหย่างสินะ เขาสิพากันมา มาแย่เออให้ยายบนมาคนมา หาสำรวจแต่บังเอิญมันไม่มีอะไรเลยทุกคน ห้างมดแดงกับบ่มี เห็ดก็ไม่ขึ้น เนี่ยมันเป็นตะเกิดเป็นตะเกิดขึ้นอย่างนี้เด้ แต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่า มันฝนเพิ่งจะตก ฝนเพิ่งจะตกทุกคนมันก็เลยยังบ่เกิด เนี่ยเป็นป่ายูคาที่เขา เขาปลูกไว้ขาย มันเป็นไม้เศรษมันเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะทุกคน ห้อยมีคนยางเลาะอยู่นี่ ห้อยเขาเหยียบเขาหยังอยู่แต่ว่า มันไม่มีเห็ดนะทุกคน ไม่มีเลยหมู่บ้านนี่เด็กแกงหนึ่งอยู่ เด็กแกงไงเติบอยู่หมู่บ้านเนี่ย แต่ว่าคนมันหลายไง ยายบงก็บ่ได้ทายให้เบิ่งดอกเพราะว่ามัน มันบ่ได้แบบว่ามันบ่ได้เป็นหมู่เป็นหยังสินะได้เทื่อละดอกแล้วหยังมันเจ็บบ่มันเจ็บบ่เพิ่น ก็เลยบ่ทายให้เบิ่ง ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วก็จังค่อยมากินข้าวตำบักหุ่ง เออก็มาเว้าเรื่องนู่นนี่นั่นสู่กันฟังเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของยายบนที่ อ่าการใส่ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานะนะคะทุกคน ก็จะประมาณนั้น โอ้มันก็เป็นตะออกอยู่เด้ทุกคนแต่ว่ามัน มันยังบ่ทันอันนั้นยัง ฝนมันบ่เลง ฝนมันยังบ่ทันได้ตกชุกคักปานใดเห็นบ่ เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นแถวเป็นแนวดีคือกันกับเขาเจ้าปลูกต้นสนอยู่ ต้นสนต้นโอกอยู่เมืองนอกกันล่ะนี่ เห็นบ่ทุกคน ก็เป็นแถวเป็นแนวดีอยู่เด้ ถ้า ถ้ามันเกิดมันก็อันเนี้ยถ้าถ้ามันเกิดจะเป็นเห็ดขาว จึงเอาโนการเพิ่นเคยมานะเพิ่นมาเก็บปลาเนี่ย มันจะเป็นเห็ดขาวเหมือนเห็ดละโงก เห็ดละโงกยูคาหรือว่าเห็ด เห็ดเฟืองยูคา เอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็เป็นเห็ดอ่า เห็ดขาวยูคาประมาณนั้น ทุกคนมันก็เป็นแถวเป็นแนวดีดีเห็นปะ แต่มันยังบ่ทันได้มี เอา เดี๋ยวบนไปหากินน้ำก้อนยางมาเป็นชั่วโมงละแล้วกันยาง ยางมาไกลแล้ว ยางไปหารถก่อนทุกคน ป่ามันเห็นบ่เขียวชอุ่มไปหมดเลย เขียวไปเบิดอโลด ก็เจ้าปลูกมัน พอมันถือฝนแมันบ่ล่ะ มันมันถือฝนมันก็ ถอดยอดขึ้นจากลำมันมา จะย้อนแสงหน่อยหนึ่งพูนรถจอดอยู่พูน เป็นไดนอรถ ย้อนแสงก็สิมืดมืด อ่ะเดี๋ยวยายบล ไปหากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ แม่ทุกคน ยายบลฮอนหลายอัน ย่างบูปลามาเนาะย่างบูปลามาวันนี้ มากินมาปั่นกินข้าว ปวดหัวแม่ปั่นกินข้าวกินยาละปูสาดเบิ่งดู ปูสาดนอน ปูสาดนอนที่ใต้ใต้ห่มใต้ท้องรถ ถ่ายเขาเอาไว้ เอาไว้หยังก่อนเอาล้อมามาเปลี่ยน เอานุการไปผุนโน่นย่อพุ่นพี่น้องไปเอาล้อมาเปลี่ยนเปลี่ยนยางรถ <laughs> บัดนี้นอนอันกินข้าวแล้วกินยาปวดหัวเนาะกินยาแก้ปวดแล้วพอยินซุยๆ ปูสาดนอนเล่นก่อนนะว่าซั่นอืมก็เลยเอาต่อจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ต่อจักหน่อยหนึ่ง พักผ่อนต่างต่างมาพักผ่อนจักหน่อยพวกยาสานเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังแล้วก็สิได้กินข้าวกับปลาแดกบองกันละปะตัว <laughs> กินบักม่วง กินบักม่วงกินนั่นบักม่วงกับปลาแดกบองหุ่นตัวบัดนี้พี่น้องโอ้ยสุดยอด ฮันละอัน ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะจักสิว่าจังไดทุกคนจักสิว่าจังไดอยู่บอกว่าสิไปอั่นหาเพื่อนหาหยังก็ยังบ่ทันได้ไปอยู่ก็ยังไปยามใดก็ได้ดอกพูดถึงว่านะเพราะว่ามันมันโอ้เรื่องเรื่องเฮ็ดเนี่ย มันกำลังสิเริ่มออกมันกำลังสิเริ่มออกมันบ่ทันได้ไหว้ดอกทุกคนมันบ่ได้ไหว้อยู่บอกก็เออ อยู่บ้านเรื่อยๆนู่นนี่นั่นเมื่อวานนี่ก็ไปเลาะเบิ่งมาแม่นบ่ล่ะ ช่วงนี้เฮาก็ของบริการเฮาก็มีอยู่นมพวกนมพริกเฮาก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เออเป็นคงเป็นครีมก็มีผู้ใดสิหยังก็สั่งก็สั่งได้มื้อเช้าก็เอาไปส่งให้เด้อสำหรับผู้ที่สั่งน้ำพริกกับอ่าปลาร้าบองผัดสุกเนาะก็ส่งให้ลูกชายให้ลูกเขยเอาไปส่งให้แล้วนะคะสบายใจได้ใครสั่งมาได้ทุกคนนะคะได้ของทุกคนอย่าบอกออกมาลันลามาหายางปลายางโขกเห็ดแน่ไปทงนาแน่เออเอาแล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกยี่บนนั่นแหละทุกคน เบิ่งเบิ่งเบิ่งท้องฟ้าดูอีบนสิตายเบิ่งท้องฟ้าปะนี่ ว่าเจ้าเห็นท้องฟ้าบ่บนขีฟ้าหนาลื่นตื้น สิรอดบ่ตอนบ่ายนี่สิรอดบ่ฝนน่ะ อืม นี่มันก็นอนเล่นอยู่อันใต้ท้องรถนี่อยู่ป่ามันก็เจ้านี่นะ <laughs> โอ้จะอะไรมากมายเนาะทุกคนเนาะชีวิตจะเอาอะไรมากมายแม่นบ่ เอาละอะ เฮ็ดไป มื้อนี้พ่อใหญ่โลนยังบ่ทันพ่อใหญ่เหม่งยังบ่ทันได้โทรมาเบิ่งมือญี่ปุ่น มีแตะบาดตะแผลพี่น้องเมื่อวานนี่ไปเก็บเห็ดน่ะบ่ใส่ถุงมือ ไปซ้าวหน้าซ้าวหลังกับ ไปซ้าวหน้าซ้าวหลังไอ้น้ำก็กอเอาลงให้ตะแผล พ่อใหญ่เหม่งมาท่านได้โทรมามื้อนี้ คือสิบ่ทันได้ตื่นเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อคืนนอนคุยกันดึก แล้วว่าพี่น้องก็บ่แม่นยายบลมาเว้าอวดเว้าอ้างมาเว้าหยังดอกเนาะก็คือ เว้าให้ฟังตามที่คุยกัน แล้วก็ว่าเราสิแพลนมาเราเราเราสิบุกตัว หลังจากรับงานชุดใหม่เสร็จ หลังจากรับงานเหมาชุดใหม่เสร็จนี่เดือน กันยาตุลานี่แหละ ปลายเดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลาประมาณเนี่ยอ่ากึ่งกึ่งนี่แหละ แล้วว่าเราสิบุกตัวมาได้ช่วงนี้นะคะถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งว่าเราสิมาได้บ่ อันประเทศเดียวกันกับพ่อใหญ่บิว ประเทศนี้สิบอกแล้วว่าเป็นหยัง เป็นหยังตามที่ยายบล รู้จักมาเนาะ ตามที่ยายบลรู้จักมาเป็นเพื่อนของตาบิวน่ะมี แต่คนชอบ เฮ็ดหัวโลนแหม่ ผมเขาสิมีอยู่น้ำข้างๆแม่นบ่แล้วเขาตัดแต่เขาจะ ตัดโลนออกเบิดเลยทุกคนแบบแถ skinhead ออกเป็นหัวโลนเบิดเลยแหม่ โลนบักคุกเมกเคกอืมหัวโลนพ่อใหญ่นี่ก็หัวโลนเด้ ยายบลน่ะพ่อใหญ่โลนพ่อใหญ่เหม่ง <laughs> วันนี้อัน ปากกับเปเปอืมปากกับเปเปคือกันกับพ่อใหญ่บิวนั่นล่ะปากเปเปคือพ่อใหญ่บิวล่ะประเทศเดียวกันพร้อมโอ้ วันนี้ ยายบลก็เลยว่า เออถ้าอยู่มาได้อยู่ก็มา ฉันก็บ่ได้แบบว่า กดดันนู่นนี่นั่นจังซี่นะ อยู่มาได้อยู่ก็มาอยู่มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังฉันน่ะบ้านฉันอยู่เมืองไทยอยู่แล้วอหย่างประมาณเนี้ยเนาะบัดนี้ก็เลยบอก เอฟ ซี ฟังบางคนก็ว่ายายยายอัน คิดว่าเราสิมาแท้ล่ะว่าซั่นเอามาก็มาก็เลยว่ามาก็มามาก็ ลองคบเบิ่งถ้าบ่ใช่ก็ก็เลิกก็เลยว่าเนาะก็ประมาณนั้น นั่นล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อจังน้อยนี่เราตื่นนี่แล้วก็บ่มีหยังเลยนี่เดี๋ยวก็โทรเดี๋ยวก็โทรเมื่อคืนนี่ขนาดสินอนก็ยังโทรบัดนี้บอกว่าโอ้ยฉันบ่เปิดไฟแล้วเด้อฉันฉันปิดไฟนอนแล้วก็เลยวาจั่งซี้เออก็เลยแชทกันคุยกันจนดึกแล้วบัดนี้ก็เลย ว่าเออฉันขอนอนก่อนมื้อรุ่นจังคุยคุยกันก็เลยว่าจั่งซี้ อันนี้บ่เรื่องผู้บ่าวสู่ฟังพี่น้องผู้บ่าวปล่อย <laughs> ผู้บ่าวขายฝันจังไดก็บ่จักดอก เอออะจังซั่นล่ะพี่น้องจังน้อยถ้าพวกยายซันมากินข้าวกินน้ำก็จังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะกินบักม่วงแก้แดดพุ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้ฟ้าพุ่นที่บนนอนเบิ่งก้อนขี้ฟ้าอยู่พุ่นทุกคน นอนเบิ่งก้อนขี้ฟ้าไหลลื่นไหลลื่นอยู่พุ่นโอ้ยเนาะ